โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิเฉพรับ Family นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม UNDECEMBER เช่นเคยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของวิธีหาเพชรแดงเนี่ยง่ายๆในระบบตลาดประมูลนั่นเองนะครับซึ่งตลาดประมูลเนี่ยเราสามารถเอาของเนี่ยไปขายเป็นเพชรแดงได้ใช่ไหมแล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะขายของออกไม่ออกอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งมันขึ้นอยู่กับของไอเทมของเราใช่ไหมที่เราจะเอาไปวางไว้ว่ามันเป็นของดีไม่ดีแต่คลิปวิดีโอนี้ผมลองทดสอบมาแล้วครับวิธีนี้ง่ายจริงๆผมเอาของราคา เจ็ดร้อยหกสิบแปด เพชรแดงไปขายนะครับไม่ถึงนาทีออกเลยถามว่ามันเป็นอะไรทำไมมันถึงทำง่ายขนาดนี้เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะครับผมขอแนะนำน้องบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมดหกปีนะแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนของเกมต่างๆตามนี้และรวมไปถึงเกม UNDECEMBER ด้วยนะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่สิบโมงเช้ายันถึงตีสองครึ่งเลยนะครับโอเค อันดับแรกนะครับนะไปที่ตลาดประมูลนะครับกดไปที่ตรงนี้นะนี่ตลาดประมูลตรงนี้นะครับมันจะพาเรามาตรงนี้ซึ่งระบบนี้เนี่ยสังเกตว่ามันจะมีของระดับ unique อะไรเนี่ยมันสามารถเอามาขายเนี่ยเป็นเพชรแดงได้นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับมันก็เยอะอยู่พอตัวใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมเอามาขายแล้วมันออกการันตีแน่นอนนะครับคือตรงนี้ไปที่ระบบอื่นๆตรงนี้ครับแล้วก็กดไปที่วัตถุดิบนะครับแล้วก็กดไปที่ตรงนี้ค้นหา อ้าวทำไมไม่ติดวะโอเคมันโหลดครับมันโหลด คือบางทีเกมมันก็เออนะ อ่ามันจะคือตัวนี้ครับถามว่าไอตัวรูปปั้นแกะสลักกอบบินตัวนี้เนี่ยหรือว่าลิงเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้มันเอาไปแปรเปลี่ยนเอาไปขายในร้านค้าเนี่ยเป็นเงินเนี่ยห้าหมื่นต่อหนึ่งตัวซึ่งผมเนี่ยเคย drop นะผมเคย drop ในดันกอบบินที่เป็นดันเงินเนี่ยนะครับนะ drop มาสามตัวแล้วผมเอาสามตัวนั้นเนี่ยไปขายในร้านค้าเนี่ยนะครับไปขายในร้านค้าพวกนี้เนี่ยนะครับกดไปที่ค้าขายเนี่ยแล้วก็ไปกดคลิกขวาเนี่ยมันก็จะขายให้เราใช่ไหมไอตัว รูปปั้นแกะสลักทองคำเนี่ยหรือว่าหน้ากรอบบินเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยหรือว่าหนึ่งอันเนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ยมันจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินเนี่ยห้าหมื่น ตอนแรกผมก็เลยเอาไปขายสามตัวเนี่ยได้แสนห้าแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับผมก็เพิ่งมารู้ว่าเอ้ามันขายได้เหรอวะนะบางคนเนี่ยเขาก็ขายเนี่ยในราคาประมาณห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยซึ่งถามว่ามันถึงทำไมถึงขายเร็วออกนะครับต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยไม่หาเงินยากมาก ตอนแรกผมก็นั่งถามเพื่อนๆแหละนะครับตอนแรกเนี่ยคุยกันว่าเอ๊ะไอการ craft ทองเนี่ยสรุปแล้วมันคุ้มไม่คุ้มนะครับการ craft ทองพวกนี้ซึ่งเมื่อเรา craft ทองเนี่ยเราสามารถเอาทองเนี่ยไป craft เป็นรูปปั้นแกะสลักตรงนี้ได้นะครับซึ่งมันต้องใช้ทองสิบชิ้นนะครับแล้วก็ไอตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้นะไอตัวหินนักปราชญ์เนี่ยหนึ่งชิ้นอ่ะหินนักปราชญ์หนึ่งชิ้นแล้วก็ทองสิบชิ้นเนี่ยมันจะแปลเปลี่ยนเป็นไอตัวรูปปั้นแกะสลักกอบบินเนี่ยหนึ่งชิ้นซึ่งมันจะแปลเปลี่ยนเนี่ยมันต้องใช้เงินเนี่ยนะครับในการ craft นะห้าหมื่นด้วยพูดพูดง่ายๆคือเราต้องใช้ไอตัว อ่าไอตัวเนี้ยนะครับไอตัวทองเนี่ยสิบชิ้น แล้วก็หินนักปราชญ์หนึ่งชิ้น ในการ craft เป็นอ่ารูปปั้นแกะสลักตัวเนี้ยหนึ่งชิ้น แต่มันมีค่าใช้จ่ายคือมันต้องใช้เงินด้วย ห้าหมื่น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ craft เนี่ยเราต้องเสียเงิน ห้าหมื่น พูดง่ายๆคือ ถามว่าทำไมถึง craft เราเอาพวกนี้เนี่ยนะครับเมื่อเรา craft เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปขายในร้านค้าตรงนี้มีมีคนซื้อจริงๆแน่นอน ผมลงไม่ถึงนาทีอ่ะผมผมเห็นตลาดมันขายตัวละประมาณสี่อ่าห้าสิบ ห้าสิบเพชรแดงใช่ไหมผมไปลงหนึ่งตัวเนี่ยสี่สิบแปดเพชรแดง ผมคำนวณไปแล้วประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ตัวเนี่ยนะครับตีเป็นเพชรเนี่ยประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด เพชรผมลงไม่ถึงนาทีเนี่ยออกเลยเออเพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ยผมก็เลยถามเพื่อนๆว่าเอ้าสรุปแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถ craft ไปทำอะไรได้ทำไมคนถึงซื้อกันเขาก็บอกว่ามันก็เอาไปทำเป็นเงินนั่นแหละครับเพราะว่าเงินมันไม่พอใช้ ซึ่งถามว่ามันไม่พอใช้จริงหรอจริงๆครับไม่พอใช้จริงๆมันหาเงินยากมากๆจริงๆครับสำหรับใครที่แบบ late game อ่ะอย่างเช่นการอัพเลเวลนะการอัพเลเวล skill เนี่ยจากเลเวลยี่สิบเก้าไปสามสิบเนี่ยให้มันเป็นเลเวล max นะมันใช้เงิน แปดแสน ครับแค่เลเวลยี่สิบเก้าไปสามสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เป็นสายเติมเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ยเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์เอเชียใช่ไหมมันจะมีคนสิงคโปร์คนจีนคนเกาหลีเนี่ยเข้ามาเล่นใช่ไหมครับแล้วค่าเงินของเขาเนี่ยคนเกาหลีเนี่ยค่าเงินค่าแรงขั้นต่ำประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน คนจีนเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆเหมือนกันคนสิงคโปร์อย่างเงี้ยประมาณ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น อะไรอย่างเงี้ยซึ่งค่าเงินเขาต่างกับเราเยอะครับสำหรับเราเนี่ยอาจจะคิดว่ามันเป็นการฟุ่มเฟือยนะก็คือมึงต้องเอาเงินเพชรเติมเนี่ยมานั่งซื้อทองกันเลยเหรอเข้าใจปะซึ่งในเกมเนี่ยไม่มีเงินให้ซื้อทองนะในเกมเนี่ยร้านค้า cash shop เนี่ยไม่มีให้ซื้อทองนะครับถ้ามีเนี่ยคงคงซื้อกันไปแล้วเข้าใจไหมอันนี้แหละคือเหตุผลที่เราสามารถหาไอ้ตัวรูปปั้นแกะสลักพวกเนี้ยมาขายเป็นเงินหรือว่าเป็นเพชรแดงได้เพราะว่าในเกมเนี่ยมันไม่มีการขายเงินเป็น cash ไงเขาก็เลยต้องเอาเงิน cash เนี่ยแปลเปลี่ยนมาเป็นเพชรเพชรแดงเนี่ยนะครับในการซื้อรูปปั้นหนึ่งตัวเนี่ยห้าหมื่นเพชรเออห้าหมื่นทองใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยขา craft ได้แล้วก็ทำได้แน่นอนวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถซื้อตัวนี้เนี่ยได้ห้าอันใช่ไหมแสดงว่าเราสามารถ craft ไอตัวของ อ่ารูปปั้นแกะสลักเนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยสามารถหาได้แน่นอนนะครับห้าตัวแต่ผมเนี่ยมีเจ็ดตัวเพราะว่าผมเนี่ย drop มาได้เออ drop มาได้แล้วก็เอามาจาก quest รายวันแล้วก็ซื้อมาจากไอตัวร้านค้าเมื่อกี้แหละนะครับเพื่อมา craft แล้วก็เปลี่ยนจากเงินเนี่ยเป็นเพชรแดงมาใช้จ่ายเข้าใจปะอันนี้คือเทคนิคของผมนะผม craft ตัวนี้เนี่ยมาให้คนจีนคนเกาหลีคนสิงคโปร์ซื้อไงเออเพราะว่าค่าเงินเขาเยอะไงค่าเงินเรามันไม่เยอะอ่ะเรามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะเงินเนี่ยอย่างน้อยฟาร์มหาในเกมฟาร์มหาอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่คนที่เขารีบเนี่ยอย่างเช่นคนจีนคนเกาหลีคนสิงคโปร์อะไรเงี้ยเขารวยครับเขาซื้อเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการหาเพชรง่ายๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องหาของ unique เทพๆครับหรือว่าหาอะไรต่างๆนานาเนี่ยมึงหาไอ้ตัวรูปปั้นเนี่ยหารูปปั้นแกะสลักตัวนี้นะครับมาขายเนี่ยแม่งรวยมากครับรวยจริงๆเราต้องนั่งดูตลาดอย่างเช่นตลาดเนี่ยเขาขายตัวละร้อยห้าสิบเนี่ยเห็นไหมบางคนก็ขายเจ็ดสิบห้าอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกๆเนี่ยตอนที่มันยังเยอะๆอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยมีคนขายไงเออแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคนเริ่มมาขายเยอะแล้วไงเพราะว่าราคามันเนี่ยตอนแรกคือตัวมันเยอะใช่ไหมเออแล้วมันก็เลยขายถูกประมาณสี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบห้าอย่างเงี้ยแต่พอตลาดมันของมันหมดเนี่ยคนก็เลยเอามาขายอันละสองร้ ร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบห้า อย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับอ่ากลไกการตลาดด้วยถ้าของหายากของก็แพง ถ้าของหาง่ายของก็ถูก ซึ่งตอนนี้เนี่ยของมันหายากครับราคาเลยตีไปเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เจ็ดสิบ อะไรก็ว่ากันไปเออหลักๆเนี่ยวิธีนี้ต้องบอกก่อนว่าหาได้จริง จริง ๆ เลยผมลองทำแล้วแม่งแบบลงไปประมาณนาทีนึงเนี่ยคนซื้อไปเลยเออหลักๆเนี่ยก็ลองมาทำดูนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ เพราะว่าเราสามารถซื้อหินหน้าป่าเนี่ยได้ หนึ่ง วันเนี่ยห้าชิ้นแน่นอน แล้วก็ไปหาจาก quest รายวันก็ได้อ่ะ quest รายวันก็มีนะครับหรือว่า drop จาก monster ก็ได้ หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน อันนี้คือวิธีที่หาง่ายที่สุดนะ ไม่นับการ craft ของนะ เพราะว่าการ craft ของเนี่ยโอ้มันมีแบบ มันมี status บางอย่างที่มันดีแล้วก็หายากอะไรประมาณนี้ซึ่งมันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยเนี่ย อย่างเช่นพวกนี้ก็มีคนซื้อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันขึ้นอยู่กับวิธีการ craft ของด้วย มันลงลึกเยอะนะครับนะ ไอตัว craft ของ craft option อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อวานผมก็ขายถุงมือนะ ถุงมือ option พิษอย่างเงี้ย ก็คือผม craft option พิษความเสียหายธาตุอะไรอย่างเงี้ย ผมขายได้ประมาณ เก้าร้อย กว่าๆเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ option ด้วยนะ ไอพวกการ craft ของเนี่ยมันเป็นเทคนิคแบบระดับ คือมันมันก็เป็นระดับที่มันลงลึกพอสมควรอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะพูดยากไง เพราะฉะนั้นผมเลยแบบไม่ได้มาหาวิธีนี้ในการ craft ขายนะ ผมก็เลยอ่าบอกวิธีเพื่อนๆในการหาง่ายๆเนี่ยก็คือการ craft ไอ้ตัวเนี้ยง่ายสุดแล้วในการขายให้คนจีนคนเกาหลีคนสิงคโปร์เนี่ยให้เขาซื้อเนี่ยง่ายกว่านะครับหลักๆแล้วจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจด้วยนะเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ